ปลูกผักขายนี่ครับมะเขือเทศ นี่สุดยอดเลยครับนี่ครับ ถั่วฝักยาวถั่วครับโอ้ยคุณ สร้างรายได้ทุกวันครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอด หน่อไม้หน่อไม้ครับพวกนี้ นี่ครับ บวบหอม ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาดูที่สวนพี่พรครับเป็นสวนเป็นบุคคลที่ มีรายได้ทุกวันนะครับทุกวันพี่เขาจะ ออกไปขายของขายผักขายนี่แหละครับเยอะแยะมะเขือพริก ถั่วฝักยาวนะครับทุกวันก็คือสร้างรายได้ทุกวันนะครับก็วันนี้ก็ได้ได้มีโอกาสมาที่สวนของท่าน นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่พรครับว่า เขามีวิธีการ เอาไปขายยังไงปลูกยังไงนะครับในพื้นที่ของที่สวนครับมีเนี่ยปลูกถั่ว แล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยผักพืชผักที่เอาไปขายทุกวันตอนเย็นๆครับเดี๋ยวไปไปสอบถามกัน ครับสวัสดีพี่พรสวัสดีครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงนักขายแบบขาย ของขายกันผักขายมีนี่ทุกมือนี่เราครับผมก็เป็นทุกมือแล้วไปขายของขายพวกผักพวกมีเบ้งไดขายดีป่ะ
ก็ได้ขายอยู่ค่ะ
เนี่ยขายดีทุกมือเออพี่ปลูกอีหยังได้เลยนี่เฮาในพื้นที่เฮา
ไปเรื่อยๆ ปลูกบักพริก บักเขือ บักเขือเทศ
เออ
ถั่ว บักน้ำ
เออ เออต่อมือนี่
หน่อไม้
ต่อมือเฮาต้องเก็บไปขายบ่หรือจังได
ก็มื้อเว้นมื้ออยู่ค่ะ
อ๋อเป็นมือ
ก็บ่แม่นได้ทุกมื้อเพราะว่าต้องเฮ็ดนำสวนนำเฮ็ดนำหญ้านำหยัง
อ่า เออที่เน้นๆนี่เฮาพ่อปลูกผักนี่เฮาเฮาเฮาปลูกแบบว่าพื้นที่เท่าใดพี่พ่อนนี่ที่พี่ปลูกนี่
อยู่นี่บ่
อืมบ่ทั้งเบิดเลยที่เฮาปลูก
สิประมาณ
ประมาณหลายปานใดประมาณเกือบไร่บ่
สามงานนี่แหละค่ะ สามงานกว่าๆ
อ๋อประมาณสามงานกว่าๆเนาะ
ค่ะบ่ฮอดไร่
ปลูกบักทั่วโอ้ยขึ้นข้างบักทั่วได้ได้จักเดือนแล้วครับนี่
บักถั่วนี่ได้
ปลูกได้โดนมาแล้วล่ะ
สองเดือนกว่าแล้วค่ะ เป็นหมากละ
โอ้สองสองเดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
อืมปลูกอหย่างแหน่บักเขือ
บักเขือ บักพริก
นี่ โอ้บักเลนก็มี
บักเขือเทศ
นี่บักเขือนี่บักเขือบักเขือเป็นพันธุ์ยังไง ที่ปลูกนี่บักเขือพันธุ์หยัง
มะเขือพันธุ์ใน อิหยังก่อนล่ะ อันซื้อเม็ดมะกะ
บ่โอ้
ค่ะ
บักเขือเลนก็มี
ค่ะ
เออล่ะบักเลนเรา
สุกแล้วนั่นก็สุกแล้ว
อืมเวลาเขาเอาไปขายเขาก็เด็ดไปขายมันตัวใดมันสุกมันนั่นติ
ค่ะหน่วยใดสุกก็เด็ด อันบักพริกนี่บ่ทันสุก
อืม ครับอ๋อนี่บักพริกอืม
หน่อไม้พวมพ่นขึ้นวันอาทิตย์ก็ได้เก็บแล้ว
เอ อนี่นี่นี่บักพริกบักพริกบักพริกแพงเลยได้ไงเห็นบ่
ค่ะ ก็แพงอยู่ค่ะช่วงนี้แต่มันบ่สุก
<coughs> บักพริกพันธุ์หยังนี่
บักพริกนี่ก็ลืมซื้อพันธุ์มันเอามากล้าเอาคือกัน
เออเป็น <coughs> แต่ว่ามันดกเลยต้นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
มันก็สิดกเบิด เพราะว่ามันมันมันอายุมันโดนบักพริกกว่ามันสิเป็นหมากเป็นหยัง
บ่ อู้ดอก มีมีวิธีการปลูกบ่แนวทางการปลูกเฮา
ก็ บ่ได้ยากเด้ค่ะ ปลูกก็ได้
เป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดในตอนเริ่มต้นเฮาเวลาเฮาปลูกบักพริก
พรวนดินขึ้นแล้วก็เหน็บเหน็บเหน็บรดน้ำเลยเวลามันขึ้นเต็มที่แล้วเราก็กลบปุ๋ยกลบฝุ่น
เออ
เท่านั้น
โอ้โดนมาได้มันยังได้ผลผลิต
ไม่บักพริกนี่โดนอยู่เด้ค่ะ
บักพริกนี่โดนอยู่บ่
สองสามเดือนคือกัน
โอ้บักพริกเนี่ยเพิ่นนะครับบ่มีแมงเลยเด้เพิ่นดูครับอืม
แมงอยู่มันโลน
บ่มักน้ำบ่เนี่ยเอ้ยนี่
ค่ะบักน้ำ
โอ้กำลังเป็นหน่วย
ได้ขายหลายเทื่อแล้วค่ะอันนั้นมัน
บ่นี่
สิหมดสุดมันแล้วตัวนี้ แต่ว่าหน่วยมันหั้น้ดก
โอ เอามือมือว่านนี่คือเห็นเอื้อยออกอันบักกัน
บักบวบ
บักบวบอยู่ทางไหน
คุณค่ะบักบวบ
โอ้ไปไปไปเฮาย่างไปเบิ่งเถอะเว้ย
ตรงนั้นก็ห่วมปลูกใหม่
อืม
ห่วมขึ้น
นี่อันนี้บักทั่วภูมิบ่เอ้ย
บักทั่วภูมิมันนี่ แต่ว่ามันงามมันโลดเท้าเครือ
โอ้แล้วปลูกบักทั่วภูมินำ ฮะ บ่
จ้าใบ
อันหน่อไม้หยังซะนี่
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงเธอไปขายล่ะค่ะ
นี่ โอ้เบิ่งในหน่อไม้ไผ่เลี้ยงแล้วครับนี่พูดอะเบิ่งนี่ปลูกปลูกโดนบันไดแล้วเอ้ยนี่
ไอ้ตั้งแต่เดือน เดือนหยังล่ะฝนตกเร่งๆน่ะ
บ่ปลูกปลูกยากบ่แต่ว่าต้นเขียวดีเดียวเนาะปลูกยากบ่เวลาเขาปลูกเอาน้ำรดน้ำตลอดบ่
ก็บ่ยากเด้ค่ะ อันนี้บ่ได้
อืม
อั่น ซื้อมาขุดเอาของเจ้าของมาปลูกเลยบ่ได้ชำบ่ได้หยัง
เออเออเอามาซ้ำเลย
ก็บ่ เนี่ยค่ะ อันนี้บักขามแปร
เอามาค้ำแปรอ่านี่
พันธุ์ พันธุ์นี่บ่
อ่า
บ่ บ่ บ่หวานอย่างเดียวอันนี้
แม่นบ่อืมอืมอันนี้ก็บักบวบเขาปลูก
ค่ะบ่ฝาด ค่ะอันนี้บักบวบนี่
บักบวบมันเป็นบักบวบอหย่างไง
บักบวบหอมค่ะอันนี้ บักบวบหอม
นี่
เพิ่นฮ้องบักบวบหอม
เออบักบวบหอมเนาะมือโอ้พุดาแสดงว่าเก็บมื้ออื่นนี่ก็เก็บไปขายได้เนาะ
ได้ค่ะ ถ้าสิเก็บแต่ว่ามื้ออื่นนี่สิเว้นซะเกิน
เออเนี่ยเพิ่นปลูกไปขายครับเนี่ยเป็นพื้นที่ของเราที่ประมาณสามงานว่าซั่นเพิ่นว่าปลูกขายปลูกขายเพราะว่าเอ่อพี่ฟอดเพิ่นสิไปขายน้ำอ้อมบ้านเด้มื้อนึงเป็นได้เอ่ยรายได้สมมุติเฮาไปขายเฮาเก็บไปขายได้มื้อละหลายปานใด
ก็ได้มื้อละสองสามร้อยค่าแรงขั้นต่ำนี่ล่ะพอได้ลูกไปโรงเรีย
เออสามร้อยสี่ร้อยได้เนาะ
น
ได้อยู่เนาะ
จ้า
เออ <coughs> ก็คือเฮาปลูกนี่เฮาก็เอาไปขายยามมื้อแลงน้ำอ้อมบ้านบ่
ค่ะ อ้อมบ้าน
อันนี้ฟังพุ่นก็เป็นบักบวบบ่ที่เฮาปลูกไว้นี่
ค่ะ บักบวบหมด
โอ้ปลูกอ้อม
ยาวจั่งซี้บักบวบ
อืมเบิ่งหน่อไม้เราครับเบิ่งหน่อไม้
ก่อนแฮ่งงาม พวมออกหลาย
เออพุ่นล่ะ เวลาเฮาไปขายหน่อไม้เฮาไปสั่งโลบ่แก
แพ็คเลยเด้จ้ะบ่สั่ง
หืม
เอามือกาวโลดใส่กระสอบ
โอ้กาวโลดเออมันออกปงมันงามเนาะ
ค่ะ
พูดนะครับฟังพูดกับเป็นไผ่เลี้ยงเนาะ
ไผ่เลี้ยง
อืม แสดงว่าบริเวณนี้อ้อมไปนี่ด้านข้างนี่ปลูกบักบวบไปเลย
ค่ะบวบอันนั้นกระพวมเป็นเบี้ยขึ้น
พูดบักบวบครับเต็มหนึ่งอืม เราก็ปลูกหน่อไม้ไว้ไว้แต่กินน้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นพื้นที่ตรงนี้เอื้อที่เฮ็ดหยังที่ปลูกหยัง
นี่บ่ค่ะ
ครับตรงที่วาง
ตรงนี้คือมันตากแดดจักอาทิตย์แล้วก็พรวนดินขึ้นใหม่แล้วปลูกถั่วใหม่ เพราะว่าจักหน่อยสิเข้าหน้าฝนตรงนั้นสิปลูกบ่ได้
เออ อ่าอ่าอ่า
ก็สิขึ้นไปเปลี่ยนดินโน่นพุ่นอีก
ครับครับ
โน่นเทิง
ฝั่งล่างๆคุณจะปลูกหยังซั่น
ข้างล่างน่ะมีบักถั่วค่ะบักถั่วบักอื้อ
เออเออ
บักแตง บักบวบอยู่ทางใต้น่ะ
เออ บักบัวพร้อม
ค่ะ
โอ้ทั้งล่างนั่นปลูกได้หลายปานใดแล้ว จักมือจักยามแล้ว
มันสิ
ฝั่งล่างนั่น
ประมาณ
บักถั่ว บักแตงใหญ่บ่
สองอาทิตย์นี่แหละค่ะ
บักแตงอีหยัง
บักแตงขี้ไก่ห้าบักแตงหน่อย
อ๋อบักแตงขี้ไก่บักโอ
ค่ะนี่บัก้แตงอันนี้
อ๋อนี่นี่นี่กำลังกำลังเอาลง เออแตง
<laughs> สามไม้มันบ่ออก
อืม ก็คือแนวทางการหาเงินเฮานี่ก็คือเอาปลูกผักปลูกผักปลูกมีนี่แหละติ
ค่ะ
ต่อวันอืมเห็นเป็นบรรยากาศครับเนี่ยมาแรงครับมีเพิ่นเอื้อยเพิ่นปลูกผักดูแลการรดน้ำเป็นในเปลือกน้ำบ่น้ำมันมาจังได
ก็น้ำนี่ เอาน้ำซานี่แหละค่ะใดขึ้นมาหด
อ๋อ
ลางเทื่อก็สองมื้อหดเทื่อนึงลางเทื่อก็มื้อหนึ่งบ่ามื้อ
เออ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 
คืออันนั้นน่ะถ้าสามไม้ก็อีกประมาณสามสี่มื้อจังได้หด
อ๋อ
เพราะว่าตัวที่ออกใหม่น่ะมันต้องให้มันอันนั้นซะก่อนว่าดินมันซุ่มโพด
ครับครับดินซุ่มหลายก็บ่ดีแม่นบ่
ให้มันแห้ง ค่ะมันบ่ออกมันเน่ามันเฮ็ดให้เม็ดเน่า
อืมฟังพุ่นเด้เอื้อยปลูกหยังมะเขือ
มะเขือค่ะมะเขือกับบักน้ำ
ไปย่างย่างไปเบิ่งทางพุ่นโอ้แล้วแสดงว่ารอบข้างนี่น้ำท่วมมีปัญหาบ่เอื้อยท่วมถึงบ่
ตัวนี้บ่ค่ะ
ครับนี่บ่ข้างข้างบนนี่บ่ท่วมบ่
ข้างบน บ่ท่วมแต่ปีหกศูนย์น่ะมันท่วมอยู่มันน้ำหลาย
เออท่วมอยู่บ่
ค่ะซุปี
อืมเพิ่นปลูกไผ่เลี้ยงนำข้างๆอืม
มันสิขึ้นมาบ่หลายดอกน้ำทั้งนั้นน่ะ
ข้างอันนี้ข้างนี้ครับมันสิปลูกอีหยังก่อนนี่บัก
อันนั้นบักบวบค่ะเด่นขึ้นเบี้ยล่ะ
อ๋อมันกำลังขึ้นมา
ค่ะเด้
ข้างเพิ่นครับเพิ่นเฮ็ดห่างหน่อไม้แล้วก็ปงกำลังปงออกยอด
เพราะว่าหน้าฝนต้องเอามาปลูกเทิงๆมันลงไปข้างคือกัน
อืมหน่อไม้กำลังปงเนาะ
ค่ะ
อืม เกลือบัก
มือก็ได้เก็บแล้ว
แม่นบ่
ค่ะ
เก็บไปขายได้มื้อละ สามสี่ร้อย อยู่ติเออเว้นมื้อบ่เอ้ย
<laughs>
ตะไคร้มื้อนี้ติเก็บไปขาย
ค่ะตะไคร้ก็เก็บ
โอ้แน่เพิ่นน่ะ
บักน้ำใหญ่แล้ว
คักแล้วเนาะอืมบักน้ำ บักน้ำเขาก็นี่บักน้ำน้อยใหญ่ๆนี่พี่
ค่ะ
โอ้พูดว่าบักน้ำครับ เขาไปขายก็สิบบาทยี่สิบบาทนี่แหละติ
หน่วยละสิบบาท
นี่
ไทบ้านเฮากิน
อืม
ขายแพงหลายผู้เฒ่าเพิ่นก็ แขวบ่มีหยำเพิ่นบ่มีเงินซื้อหลายเพิ่นว่าขายหน่วยละสิบ
<laughs> เออ ขายแบบบ้านๆเฮาเนี่ยติ
ค่ะ
อืมพูดเอาตะไคร้
อันนี้ตัดต้นออกมันต้นแก่แล้วตัดออกมันขึ้นใหม่
เอ้า ตัดต้นตัดต้นออกก็ขึ้นใหม่บ่
ค่ะ
อืมมันก็แปะตะบงออกมา อืม พูดอ่ะเพิ่นมีออเดอร์มาพอดีครับ เพิ่นว่าเก็บ เก็บอัน บักบวบไว้แน่ซั่นเด้อ เออมีเขาเจ้ามาซื้อจนถึงสวนเนาะเอ้ยเนาะ
จ้า
เออเฮาเก้าบาทก็ขายดิ
ขาย
จ้า
จ้าไปส่งเขาเจ้าเขาเจ้าเอาเทื่อละสิบละซาวก็ยังเอาไปส่งอยู่นำเรือนค่ะเขาเจ้าอยากได้ฮอดมื้อ
อืม เออ
บักเล่นนี่พวกนี้เก็บมื้อก่อนนี่ก็เลยบ่สุก
ครับ อ่า
เล่นน้อย
อืม นี่ครับดูบรรยากาศไปด้วยครับพี่พรเพิ่นจะเก็บขายมีออเดอร์เข้ามาอ่าเขาก็เก็บหน่วย ตึงๆเลยติอืม
จ้า
อืม
หน่วยที่มันใหญ่ย้านมัน
อ่า
เก็บก่อน
ปลูกยากบ่บักบวบเลย พูดถึงบักบวบ
มันบ่ปลูกยากเด้ค่ะ
หว่านลงก็โป่งขึ้นมาเลยติ
มัน จ้า
อืม
แต่ว่าถ้ามันซุ่มหลายมันก็บ่อยากออก
ครับ อ่า นี่แหละวิธีการเนี่ยเนาะหน่วยงามๆเนาะหอม ซับอันดีบ่เนี่ยบักบวบนี่เขาเรียกบักบวบหอมติ
ค่ะ
บักบวบหอมโอ้มันหน่วยแบบอ่อนดีเนาะ
จ้า
พูดอ่ะอืม โอ้งามคักเนาะ เก้าบาทมันจะได้จักหน่วยครับเบิ่งสังเกตเบิ่งมันนี่แถมพร้อมเด้นี่ มีออเดอร์มาอืม อันนี้เอ้ยหน่วยนี่ไง ข้างล่าง
มันหน่วยยังน้อย
ตกบ่อ๋อยังน้อยบ่จังซั่น
มัน ว่ามันเห็นอยู่ในใน
เออ อืม นี่แหละครับเป็นวิถี เกษตรบ้านเฮาเพราะว่า เอ่อเอ้ยพ่อนี่เพิ่นสิเป็นนักสร้างรายได้ตัวยงประจำวันเลยครับนี่หาเงินทุกมื้อได้ทุกมื้อครับนี่ตัวจงเลยครับนี่ขายของอ้อมบ้าน เฮาพูดถึงเฮาค้าขายจริงๆเฮาน่าอายบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
มันน้อย
อายทำกินนี่ไม่ได้เด้เนาะ
บ่แล
เอ้
ว
อย่ามปลาก็เอาปลาไปขายได้นี่ เพิ่นยกสะดุ้งเคยแต่ก่อนเคยมาทำคลิปยกสะดุ้งไงช่วงนี้มันบ่มีน้ำเนาะ มันบ่มีน้ำแต่ว่าเฮาก็ นี่แหละเป็นวิธีเกษตรบ้านเฮาแบบแท้จริงเลยครับนี่ครับเบิ่งบักบวบเล่านะโอ้ พูดอะพูดอะครับ บักบวบมีแต่หน่วยงามๆนาน เออ คักแท้ แต่ละมื้อนี่หดน้ำหดซองไปจังได๋ตอนเช้าบ่
จ้า
ตอนเช้าตอน แลงบ่เฮ็ดจังได
บ่หดเช้าเดียว
อ๋อตอนเช้าเทื่อเดียว
จ้า
อืม นี่ครับบักบวบเพิ่นครับเบิ่งแน่พุ่นนะ เก้าบาทปกติก็ขายซ้ำนี่ละเก้าบาท <laughs> เออ
หอยลายจักหน่วยกัน
เอออันนี้แถมอีกด้วยบาทนี้ เออ อ่าน บักบวบเรางามงามคุณเอาไว้ไงบังโซ่กัน อายกขึ้นเออบางผมถ่ายรูปกัน เอาเอา เดี๋ยวได้อเออ อ่านถ่ายรูปนำ สุดยอดเลยครับบักบวบ เอาเอาพี่บอลเอาขอบคุณหลายๆอ่ะแค่นี้เราบ่กวนขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากๆครับนี่ครับสุดยอดเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณคือกันค่ะ
ครับวันนี้ก็ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาเจอสวน พี่พรที่ สร้างรายได้ทุกวัน หาเงินแบบเป็นเกษตรผสมผสาน บ้านเฮานี่แหละครับข้างล่างเราปลูกบักทั่ว ข้างเครื่องเคยกระปลูกบักทั่วบักเขือเลนโอ้ยคักครับอย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ ครับสวัสดีครับ